นี่หรือว่ากองทัพของไอ้พวกรานาไทย ใครขวางหน้าข้าไหม
โพธารามก็เป็นผู้พ่ายแพ้ไปนะครับ ทัพของขุนพลอารยันก็ตามมาเพื่อที่จะช่วยเหลือ
เรียกตามเข้ามา
โอ้
ข้านะว่าอารยัน เป็นนายทัพแห่งรานาไทย
เรามาประท้าจะขอท้า นี่หรือว่าเจ้าอารยัน เขาลือว่ามึงเก่งกากัน ขอท้า มาฟันจะฟัง
ขอบคุณครับ
เรายกทัพใหญ่
ขอบคุณครับเจนะครับผม
หมายสยบ วันนี้ต้องหลบ ลองหลุม ร้องบอกไม่บายตายเถิดน้องภูมิ ต้องหมดภูมิพลาดพัง
ยาวใช่ไหม
เราจะมาเก็บให้อดิเทพติดกับ การ์ตูนขอดับ ความดัง
นี่น้องละเวนแหมมาเดี๋ยวลุมซะเลย
ใจเย็นก่อนพี่
ลุมให้เรียบเลย
หวังจะเก็บเงินสักก้องไปผ่ากล่องเสียงนะครับ
ที่คน ใจเด็ด ชื่อเจษดา มาโชว์ความซา ว่าให้สิ่ง ว่าเดี๋ยวจะวิ่ง หัวสุน ดาวร้ายการ์ตูน ตาตั้ง ถ้าหากพี่ตูนฆ่าบูมตาย เลิกแล้วใครจะจ่ายสตังค์
โอ้โห ใช้มุกนี้มาบังคับกันเลยเหรอไม่ได้วันนี้ข้ามาต้องการตัดหัวอารยันไปเป็นเครื่องขันหมากเอกเพราะฉะนั้นยอมซะโดยดีเถอะ
ข้ายอมไม่ได้หรอกอย่าให้หัวข้าเอาหัวเจ้าเข้ามาแลกเถิด
งั้นก็ได้อารยัน
อ้าวเฮ้
ทัพของผาสมิงก็ล่าถอย อ้า
ทุกคน
ว
รีบนำกองทัพเข้าสู่แผ่นดินลานา
ขวาสุเมธก็นำทัพมาเพื่อจะสมทบ
อ้าว ไอ้ยาวเลย โอ๊ย
ช้าก่อน
ฟ้าสุเมธก็ฝัง
ฟ้าสุเมธ
ดาบเอาไว้
เราในนามองค์กษัตริย์ฟ้าสุเมธจากแผ่นดินหงสาวดี
ข้าคืออารยัน นายทัพแห่งลานาไทย หงเสาดี และแผ่นดินของข้า หาใช่อริราชศัตรูกันไหม เหตุไฉนกันเล่า ถึงเคลื่อนพยุหโยธาเสนยากร มาตีแผ่นดินเรา
จริงอยู่ทั้งสองแผ่นดิน หาใช่อริราชศัตรูกันไม่ แต่การครั้งนี้นำกองทัพมา ต้องการหัวของเจ้าอารยันเพื่อไปเป็นของขวัญในงานแต่งงานน้องสาวเรา
ท่านพูดง่ายแต่เราฟังยาก อยู่ตรงนี้แล้ว ถ้าคิดว่ามีฝีมือ ก็เชิญท่านเข้ามาเอาเถิด
ในเมื่อชีวิตเดียวสละไม่ได้ จะให้ท่านตายกันทั้งเมืองเนี่ย
เฮ้ยกูว่าเข้าไปข้างหลังแล้วเหอะ เครื่องเพชรจะหายเปล่าวะออกมาหมดแล้ว
น้องอดิเทพขอกระทุง ที่แบกฟ้ารุ่งสักที
พออดิเทพน้องพี่ เจ้าต้องเป็นผี แอบพาย
พี่แบกก็ลูกผู้ชาย ก็อย่างลวดลายลีลาง
ถ้าบูเก่งจริง วิ่งเข้ามา อย่าลีลา หลากหลาย
เลือดพี่กระเซ็นกลายเป็นศพ
บูมก็ ต้องจบสิ้นใจ
มึงตื่นหรือยังเนี่ย ตาเหมือนง่วงเลย
อย่าไปใกล้ๆมันไปเอาหน้าไปล่อมันเดี๋ยวมันก็ทิ่มจมูกให้หรอก
เฮ้ยคนอย่างเราอ่ะไม่กลัวอยู่แล้วกลัวไปเฉาะหน้ามาก
ไปเอา
เข้ามา
สงครามระหว่างจมูกกับฟันครับเอาแล้ว
เริ่มแล้วครับ
นี่นะครับศิษย์ ลูกศิษย์วัดหนองพันเรือ
โอ้โห
หนังเหนียวฟันไม่เข้า
นี่
ตายแกมันสักครั้งมัน
ทหาร
เอ๊ะ
ลุย
เดี๋ยวดูรุ่นเล็กเดี๋ยวดูรุ่นเล็ก เฮ้ย
ทหารรุ่นใหญ่และรุ่นแรกเลยเนี่ย ไม่ถนัดมือไม่ถนัดมือ
ไม่ดีไม่ดี ไม่ดี
ดาบไม่ถนัดมือ
เปลี่ยนใหม่ ไม่ดีไม่ดี
ขอเปลี่ยน ไอ้ขี้โกงนะไอ้ขี้โกง
ชี้โกงเลย
หัดโกงแต่เด็ก
ไม่ให้เด็กไม่จับ
หัดโกงแต่เด็กเลยนี่
ไม่เอาอย่าไปโกงครับอย่าไปโกงน้องๆครับ
เปลี่ยนจังหวะเปลี่ยนจังหวะ
นี่ หลากหลายลีลา
วันนี้ถ้าเต้นแถวบ้านนี่โดนตีนไปแล้วเนี่ย
นี่เล่นให้งงเล่นให้งง
เฮ้ยมึงจะไปหลงมันเนี่ย
มีกระเด้าด้วย
อะไรหลอกล่อโอ้โห พริ้วเหลือเกินแต่ละคน
เฮ้ยกองทัพเราสนุกดีเว้ย
ทำไมวะ
หมอลำซิ่งเลย
อะไร
โอ้
ไม่หลงมันทำไมเล่า
ไอ้จ้าไอ้จ้า
จะไปหลงมันสิ
เอาแล้วเว้ยเริ่มเสร็จแล้วเริ่มเสร็จแล้วเอาแล้ววะนี่เริ่มงงเอวแล้วเว้ย
มันเต้นหรือไฟดูดจะเกี่ยวอะ
จะก็ไฟช็อตใช่ไหม
ไอ้โห
นี่
หลงมันจะได้มา
แม่เป้ง
เอามึงคิดว่ามึงแน่ใช่ไหมมึงเจอกูมา มึงตาย
ไม่ได้แดกไวกว่าเยี่ยง
เฮ้ยมันหลงได้ไงวะ
ถ้ารู้จักยาวก้ายอดน้อยไปซะแล้ว
มาไหม
ว้า โอ้ยความไวคงที่
มึงหลบได้ไงวะ มา
เฮ้ย
เฮ้ย
ตาคีสาแสง
บ้าทาอะไรเดียว
โอ้ยไอเวรเลยบัวไปสาแสงนั่นแหละเฮ้ยพี่เองน้อง ยอ เฮ้ย โอ้ เฮ้ย เฮ้ย เศษกูละ เยอะ
โอ้ย น้ำย่อยแตกเลยเว้ย
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างเนี่ย
ลุกมานี่มึงลุกมานี่เลย
กระเพาะพังแล้ว
มึงลุกมานี่เลยเล่นเหี้ยอะไรเล่นเหี้ยอะไรเนี่ย
อ้าว อะไรน้องแก
เล่นไม่ดูหน้าเลยเนี่ย ตายมึงพ่นมาเนี่ยหน้ากูเสียเลยนะเนี่ย
เสียไงเล่า
หน้าสวยๆแท้ๆพ่นจะเลอะไปหมดแล้วเนี่ย
ข้าวผัดยังไม่ลงถึงกระเพาะเลยเนี่ย
ไม่ได้หรอก
มึงบ้าอะไรมึงเล่นยังไงเนี่ย
ลิเกสมัยใหม่ก็มันมาเล่นอะไรมันต้องมีเอฟเฟกต์นี่พอโดนต่อยก็ต้องมีเอฟเฟกต์
โอ้ไอเปียกแล้วกูไม่ว่าหรอก
ทำไมอ่ะ
ความเหม็นนะซึมเข้าเนื้อผ้าเลยนะมึง
แกชอบเอามุกมาเล่นอย่างนี้เดี๋ยวก็หาผมปากเหม็นอ่ะ
ไม่ได้มุกแล้วกูพูดเรื่องจริงไงเอส มึงคิดว่าปากมึงไม่เหม็นไง
เอฟเฟกต์หน้าเวทีเล่นไม่ต้องสมจริงสมจังเลยเนี่ย
สมจริงสมจัง
เออ
เอาได้เดี๋ยวจัดให้
เอาเลยลูกจ๋าหน้าสวย
ฮะ